สวัสดีครับวิดีโอนี้จะมาเหมือนเป็นคำถามยอดนิยมว่าเวลาตีคอร์ดหรือว่าเล่น strum คอร์ดนะครับเล่นตีคอร์ดกีตาร์เนี่ยจะใช้ ส่วนไหนดีนะครับหลายคนมักจะ ติดปัญหาหรือว่าเป็นข้อสงสัยในจุดนี้กันพอสมควรนะครับซึ่ง หลายๆคนก็บอกว่าตีคอร์ดจะต้องใช้ข้อมือสินะครับวันนี้จะมาวิจัยกันดูนะครับผมจะใช้เว็บแคมถ่าย นะครับ บางทีมันอาจจะไม่ค่อยเห็นเรื่องของมือได้ทันบ้างอะไรบ้างนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้วิธีตั้งค่าเท่าไหร่นะครับก็เอาเป็นดูแล้วก็ฟังกันไปแบบง่ายๆนะครับบางคนอ่ะสมมติว่า จะตีคอร์ดแบบไหนเนี่ย จะใช้ส่วนไหนจะใช้ข้อมือ อุ้งมือแขนนะครับบางคนว่าใช้ต้องใช้ข้อมือนะครับใช้ข้อมือบางคนว่าบอกจะใช้ทั้งแขนเลยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมนี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะมันสรุปอยู่ที่อยู่ที่เพลง นะครับเพลงบางเพลงเนี่ยหรือว่าสมาชิกบางวงสมมติว่าถ้ามีคนเขาเล่นคอร์ดให้เราอยู่แล้วเราตีคอร์ดเสริมเนี่ยบางทีเราก็ไม่ต้องไปอัดสามสายเบสให้มันกระจุยกระจายคือสามสายบนอ่ะ ไม่ต้องไปอัดซ้ำอย่างบางทีมีมือเบสเล่นอยู่แล้วเราไป ย้ำ แค่ผมเล่นตัวนี้มันก็รู้สึกว่ามันมีเบสอยู่แล้วนะครับเพราะ มันอยู่ที่น้ำหนักเราเอง ลักษณะนี้คือผมเล่น ไม่ได้เล่นครบทุกสายเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมใช้ข้อมือได้ ตวัดข้อมือไหม ถ้ากรณีที่เราตีคอร์ดครบทุกสายมันยากมากเลยที่จะตวัดข้อมือเนี่ย ให้มันไปทั่วทุกสาย มันสุดท้ายก็ต้องใช้แขนตัวนี้ช่วยแต่ไม่ใช่แขนจนมาถึงถึงนี่นะครับ อ่าเนี่ยแขนท่อนเนี่ยมันก็ต้องใช้ช่วยอย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างน้อยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะช่วยกัน เนี่ยครับมันก็ใช้ข้อมือสะบัด ถ้าใช้ข้อมือให้มันครบทุกสายมันมันยากมากเลย เนี่ย ถ้าลักษณะที่เราเล่นแบบไม่ไม่ไม่โฟกัสทุกสายหรือว่าเล่นเล่นเฉพาะสายเล่นสายล่างสี่สายห้าสายอะไรประมาณ นะครับเนี่ยถ้าเล่นครบทั้งหมดมันก็ต้องใช้แขนตัวนี้ช่วยอยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องของการตีคอร์ดผมสรุปเป็นแบบของผมมันแล้วแต่เพลงอะนะ เราปล่อยให้แขนเป็นไปตามตามเพลงจะดีกว่า ยกเว้นบางกรณีที่เรา ไม่เคลื่อนเยอะเกินนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเล่นกีตาร์เนี่ยอาจจะต้องมีการ ขยับเขยื้อนแขนนะครับ เนี่ยขยับเขยื้อนแขนของเราแบบ ให้มันมีความ ยืดหยุ่นด้วยนะครับยืดเส้นยืดสายเพราะว่าถ้าเวลาเล่น ตีแช่อย่างนี้นะไปสักครึ่งชั่วโมงโดยที่มันไม่มีการยืดเลยเนี่ยอาจจะเกิดการเจ็บปวดเรื้อรัง นะครับของเส้นเอ็นบนบนบ่านี้ได้นะครับ นะครับส่วนใหญ่ที่ที่เจ็บกันไม่ได้เจ็บข้อมือนะ ตีคอร์ดเยอะๆก็จะเจ็บ เจ็บบ่ากันนะครับแม้แต่คนที่เล่นโซโล่เยอะๆเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการยืดเส้นทั้งที่ดีก็ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะครับบางทีแค่วิ่งแค่อะไรยืดเส้นยืดสายร่างกายคือออกกำลังเป็นปกติเบาๆของชีวิตเนี่ยนะครับ ว่าสัปดาห์ละ สามสี่ ครั้งนี่ก็ช่วยให้เล่นกีตาร์ดีขึ้นนะหมายถึงกล้ามเนื้อมันยืดหยุ่นนะครับเราก็เล่นกีตาร์ดีขึ้นด้วยนะครับดีต่อสุขภาพด้วย ถ้าไม่ป่วยเนี่ยยังไงก็เล่นกีตาร์สนุกนะครับถ้ามันป่วยขึ้นมาก็เล่นไม่สนุกอ่ะ นะครับเป็นไข้เล่นดีดไปขี้มูกย้อยนะครับนะครับ นะครับ เนี่ยจะตีทั้งหมดเห็นไหมมันก็ต้องใช้ทั้งข้อมือทั้งแขนเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ใช่ นะครับเป็นที่ปัดน้ำฝนมันไม่มีทาง นะครับ นอกจากเราจะจะเป็น action เวลาเล่นในวง action แต่ action ในเสียงเสี่ยงต่อการเป็นรอยติช ถ้ากีตาร์ใครไม่มี pickguard เหมือนตัวนี้ก็ไม่มี pickguard นะครับ นี่อันตรายมาก action เยอะเกินกีตาร์พัง บางคนไม่แคร์ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมอะแคร์นะครับมันพังแล้วมันซ่อมไม่ได้กีตาร์ถ้ามันพังจะสีถลอกเอามาสีมาทาทาทับสีเนื้อสีไม่เท่ากันบางทีเสียงไม่เท่ากันอีกเป็นปัญหาอีกเพราะฉะนั้นเล่นให้ถนอมดีกว่าตีคอร์ดผมเป็นคนตีคอร์ดแรงจริงแต่ว่าผมผมไม่ได้แบบ ถ้าเลือก action ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับบนเวทีการแสดงบนเวทีก็เป็นเรื่องอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งทั้งหมดก็อยู่กับโอกาสก็แล้วกันนะครับ นะครับ เนี่ยไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นครบทุกสายใช่ไหม มันก็ใช้แค่ข้อมือสะบัดได้ใช่ไหม สุดท้ายมันก็มีแขนตัวนี้เคลื่อนที่อยู่ดีอ่ะลองดู นะครับ นะ ถ้าใช้แค่ข้อมือเห็นไหม กีตาร์บางทีมันก็ต้องมีกำลังมีเรื่องของ dynamite dynamic นะก็ไม่ได้ใช้ระเบิด dynamite dynamic เนี่ยเรื่องของการเน้นอะไรบ้างเพื่อให้มันเกิด groove ของของของการตีคอร์ดนะครับจะแบบเล่นแบบโอ้ย ทนุถนอมยกเว้นถ้าตีสองตีสาม ต้องการเล่นจริงๆนะครับก็เล่นแบบเบาๆของเราไปอย่างนี้ได้นะครับแต่ถ้าเวลาเล่นจริงแบบต้องการเขาเรียกเกิด groove เกิด ฐานจังหวะที่จะทำให้คนรู้สึกร่วมนะ เนี่ย ถ้าเล่นเนี่ยมัน นี่ครับ แต่ ข้อมือจริงๆอ่ะมันสรุปอ้าวสรุปเลยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะยาวไปกว่านี้นะครับก็ตีคอร์ดก็จะใช้ข้อมือกับแขนตัวนี้นะครับร่วมกันนะครับเพื่อให้การ ตีคอร์ดมันสมบูรณ์นะครับขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสนะครับในการเล่นของเราเองขึ้นอยู่กับเพลงด้วยนะครับจะเล่นแบบไหนขึ้นอยู่ว่าเราไปเล่นกับวงหรือว่าเล่นกับเพื่อนเล่นกับกีตาร์สองตัวสามตัวนะครับเล่นกับเบสนะครับเล่นกับกลองนะมันก็อยู่อยู่ที่จังหวะและโอกาสนะครับก็จะได้ทั้งข้อมือแล้วก็ นะครับแขนตัวนี้ประกอบกันไปนะครับเรื่องของ action ก็ทำได้นะครับตามสมควรแต่เน้นย้ำว่ารักษากีตาร์เราไว้ดีกว่านะครับอย่าอย่าไป action เยอะจน กีตาร์เจ๊งนะครับ <laughs> ก็แต่ถ้าใครไม่ไม่แคร์ก็เอา action ว่าก่อนก็ไม่เป็นไร นะครับ ก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ ขอให้มีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์กันนะครับสวัสดีครับ